อาหมิงซาวด์แอนด์ไลท์สุรินทร์ จัดจำหน่ายเครื่องเสียงมือหนึ่งและมือสอง
อ่ะ โอเคครับ สวัสดีครับผม กลับเข้ามาสู่หน้าที่ตรงนี้กันอีกครั้งหนึ่งครับ กับร้านอาหมิงมิวสิค อ่า อี พี นี้ อี พี ที่ ห้าสิบสี่ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาเนาะ คลิปนี้มีของเข้ามา นิดหน่อย เป็นสินค้าบ้านๆครับ เป็นตู้บ้านๆ ก็อาจจะไม่เยอะ แต่ก็ภูมิใจนำเสนอครับเหมือนเดิมครับ อ่า คลิปนี้ หมายเลขเบอร์โทรก็ยังเป็นเบอร์เดิมนะ ศูนย์ แปด สอง หก เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เบอร์ไลน์ก็เป็นเบอร์เดิมครับสำหรับคนที่มีไลน์เก่าผมนะ หลายคนทักมาก็ถามว่าทักมาทำไมไม่เห็นผมตอบผมอ่าน รบกวนใครที่มีไลน์ผมอ่ะ <coughs> เบอร์เป็นเบอร์เก่าเด้อ เป็นไลน์เก่า รบกวน add ไลน์ add ไลน์เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หก เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด เจ็ด อีกรอบหนึ่งเด้อครับ ให้ระบบมัน run เข้าระบบอีกรอบหนึ่งก่อนครับ ไม่งั้นมันจะทักมาแล้วมันจะไม่โชว์ที่เครื่องผม เพราะว่าไลน์เก่าผมเสียประมาณนี้ครับ แล้วก็เบอร์โทรยังเป็นเบอร์เดิมนั่นแหละครับ ศูนย์ แปด สอง หก เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด เจ็ด อ่ะมาดูชิ้นแรกเลย ครับ เป็น horn <coughs> ตัวนี้เป็นของ Accord เด้อ ปากยี่สิบเอ็ดนิ้ว เป็นปากเหล็กนะไม่ใช่พลาสติกครับ ตัวนี้ มีหนึ่งตัวใช้งานปกติดีครับ ดังปกติ ตัวนี้ให้อยู่หกร้อยบาทหกร้อยบาท สินค้าบ้านๆ ตู้อันนี้ สินค้าบ้านๆ ไม้สิบห้ามิล ก็เป็นสิบห้านิ้วแหลม ครับ เป็นสินค้าบ้านๆ ใครเอาไปฟังบ้านๆ เปิดเล่นๆ ในบ้าน ก็มีอยู่ใบหนึ่งอ่ะ ใบละสามร้อยบาทเด้ ถ้าใดสนใจใบละสามร้อยบาทครับ ไม้แข็ง สิบห้ามิลครับ แล้วก็จะเป็นตู้เบส <coughs> ตัวนี้จะเป็น F Horn F Horn ตัวนี้กว้าง ห้าสิบเก้า สูง หกสิบหก ลึก เก้าสิบ ตัวนี้เป็นหน้าตะแกรงเหล็กเด้อครับ แต่ว่าลูกค้าใส่หน้าผ้าไว้อยู่ เป็น F Horn มือจับแบบเคาะร่อง สีสวย แถบไม้ดี ขอบเหล็ก ขอบเหล็กเด้อ ครับ ขอบเหล็กแน่นหนามาก สีสวย ขอบเหล็ก ตะแกรงเหล็ก ครับ มีฟิลเตอร์หน้าผ้าให้ครับ ก็พร้อมใช้งาน ใบละ ใบละเด้อ ใบละ อ่า แปดร้อยบาท เอาราคานี้เลย วันนี้มีแต่ราคาไม่แรง ตัวนี้ใบละแปดร้อยบาท เอ็มออน อ่า ตัวนี้จะเป็นตู้ สิบสอง นิ้ว สองคูณสอง สองคูณสอง มีมาทั้งหมด แปด ใบเด้อ สภาพก็ด้านหน้าจะเป็นตะแกรงอย่างนี้ มีฟิลเตอร์ให้พร้อม ครับ ขอบหนาๆอย่างนี้เลย สามารถเอาไปคำแขวนได้ครับ ก็สวย ครับ ประมาณนี้ หน้าก็จะเป็นตะแกรงอย่างนี้เลย แล้วก็จะมีฟิลเตอร์ให้ด้านหลัง ครับ มีทั้งหมดหนึ่งแปดใบ ครับ ตัวนี้ก็ <coughs> ให้พิเศษไปใบละแปดร้อยบาทเหมือนกัน ใบละแปดร้อยบาทเหมือนกัน สวยงานขอบเหล็กเด้อ นี่ งานขอบเหล็ก สีระเบิดหนาอยู่ครับไปเก็บสีมาอีกรอบหนึ่งนี่เดี๋ยวเลยถ้าก็ได้มือหนึ่งสองคูณสองสิบสองนิ้ว ครับแหลมจะเป็นจรวด ครับประมาณนี้ใบละแปดร้อยบาทอ่ะมาดูฝั่งนี้ มาลากเกี่ยวเก็บไป อ่ะมาดูนี้ ตัวนี้ อ่ะ <coughs> จะเป็นตัวเล็ก พลาสติกให้มาอืมผมให้ดูก่อนโอ้โห โอ้นุ่ม น้อง อ๋ออ๋อนี่ ครับอ่ะมาดู ตัวนี้เป็นสินค้ามือหนึ่งเด้อ ครับก็ตัวนี้ คนที่เคยใช้พวกอ่าเอลโต้ เสียงประมาณนั้นเลยเอฟเฟกต์นี่หวานมากเอฟเฟกต์หวานมากแจ็คข้างบนจะเป็น combo jack combo jack หมดเลยครับแล้วก็จะมีไฟ phantom ให้ สี่สิบแปด โวลต์ ครับ แล้วก็จะมี pad edit ให้ครับ low cut ครับถือว่าเป็น mix ตัวเล็กแต่ฟังก์ชันดีมาก ครับฟังก์ชันดีครับมี gain ให้ ครับมี gain ให้ อ่าทั้งหมดมันจะมีมาทั้งหมดแปดช่องนะ แปดช่อง สังเกตดูตัวนี้ ตัวบนจะเป็น gain และจะมีเป็นคอม ครับเป็นคอมดักพวกสัญญาณตะโกนสัญญาณที่มันแรงๆอะไรมาอย่างเงี้ยครับ ใช้กับไมค์นี่ work มากครับป้องกันการแบบ feedback ได้ดี ครับ ป้องกันลำโพงเราขาดด้วยครับตัวนี้จะเป็นคอมเพรสเซอร์ ให้มา อ่าแปดช่อง คอมเพรสเซอร์ให้มาหกช่องอีกสองช่องจะเป็นช่องสเตอร์ฟังก์ชันพาราติกก็จะมีเป็นแหลมกลางเบียดให้แหลมกลางเบียดครับแล้วก็จะมีเป็น aux นี่มี aux หนึ่ง aux สองอีกนะ ครับเป็น mix เล็กแต่ว่าฟังก์ชันมาครบจัดเต็มครับฟังก์ชันจัดเต็มมาก มี aux หนึ่ง aux สอง aux สองเป็นเอฟเฟกครับ aux สองเป็นเอฟเฟก เอฟเฟกให้มาทั้งหมดเก้าสิบเก้าโปรแกรม เสียงหวานแจ๋วเลยครับ แล้วก็มี ยู เอส บี มีบลูทูธให้ครับมี ยู เอส บี มีบลูทูธให้ฟังก์ชันแต่ละช่องก็จะมีเป็น pan ให้ครับแล้วก็ master ครับ แอล อาร์ ครับ ตัวนี้ เอฟเฟกให้มายี่สิบสี่บิตเด้อเก้าสิบเก้าโปรแกรม ครับเสียงดีเสียงหวานเสียงแจ๋วเลยอ่ะ ครับผมยังชอบเลยตัวเนี้ยเสียงดีมากครับแต่ได้หาใช้อยู่เด้อ ราคาอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท สองพันห้าร้อย บาทเด้อ มีสองตัว ครับ สองพันห้าร้อย บาทเสียงดีมาก ไม่ ตัวนี้จะเป็นไมเซน เอส เค เอ็ม เก้า เก้าพัน เป็นของมือหนึ่งนะใช้งานปกติตัวนี้ก็ให้อยู่ สองพันห้าร้อย บาทเหมือนกัน ครับ Sennheiser ครับ เอส เอ็ม เก้าพัน ครับก็ท่านใดสนใจก็ ทักแชทมาเด้อ rack อ่ะนี่ rack ใส่ตู้ลำโพง นี่ด้านข้างก็จะประมาณนี้ผมไม่ได้วัดขนาดให้เนี่ย ครับเผื่อท่านใดจะซื้อไปใส่อะไรเด้อตัวละพันแปด ตัวละพันแปดท่านใดสนใจก็ ทักมาสอบถามขนาดเพิ่มเติมได้ครับประมาณนี้ นะ มาดูตู้ลำโพงดีกว่า ตู้ลำโพง จะเป็นเจบินไม้ยี่สิบมิลเด้อ ตัวนี้ถามว่า มีหน้าผ้าไหมนี่หน้าผ้ามีครับอย่างนี้ทุกใบเลย ครับหน้าผ้ามีทุกให้ทุกใบขนาดก็กว้างหกสิบสูงแปดสิบลึกหกสิบเป็นไม้ยี่สิบมิล ครับ ก็สวยๆไม้ดีมีตำหนิอยู่ใบเดียว นี่มีตำหนิอยู่ใบนี้แตกมุม ครับก็ท่านใดจะยกเหมา ยกเหมาผมคิดแค่สิบเอ็ดใบอีกหนึ่งใบนี้ผมแถมให้ไปเลยเอาไปเก็บงานเอาครับเอาไปตัดแล้วก็ เสริมไม้เข้าไปใหม่ <coughs> น่าจะโดนกระแทกอะไรสักอย่างครับตกด้วยอะไรสักอย่าง ครับแต่เป็นไม้ยี่สิบมิลเด้อด้านหลังดามแน่นหนาดี ใบละแปดร้อยบาท ใบละแปดร้อยบาทเด้อใครยกทั้งสิบสองใบ ผมคิดแค่สิบเอ็ดใบตัวนี้ผมแถมให้ไปหนึ่งใบอ่ะประมาณนี้เลย ครับมีหน้าผ้าให้ทุกใบเลย เจบินเด้อเจบินสิบแปดนิ้วส่วนกลางสิบสองนิ้ว กลางสิบสองนิ้ว แหลมจะเป็นจรวดตัวนี้มีหน้าผ้าให้ทุกใบเหมือนกัน หน้าผ้า ภาพดีอยู่นะหน้าผ้าให้ทุกใบมีทั้งหมดตอนนี้รู้สึกจะเหลืออยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบใบ <coughs> ไม้สิบห้ามิลเป็นไม้แท้ ตัวนี้ ให้ใบละสี่ร้อยห้าสิบบาทใครจะเหมาหมดเดี๋ยวมีราคาพิเศษให้ครับใบละสี่ร้อยห้าสิบบาทท่านใดจะเหมาหมดมีราคาพิเศษให้อ่ะมาดู W โอ้ตัวนี้สายแบก กว้าง หนึ่ง สอง สาม สูงหก ศูนย์ลึกเจ็ด เจ็ดครับตัวนี้เป็นงานขอบเหล็กเด้อไม้ยี่สิบมิลสภาพดีมี มีอกไก่ให้ ตัวนี้มีอกไก่ ครับเป็นหน้าผ้าประมาณนี้เลย อ่ะ ครับท่านใดสนใจอ่ะไปถ่ายด้านหลังให้ลูกค้าดูหน่อยสภาพไม่มีผุไม่มีแตก โอเคอยู่นะโดยรวมด้านข้างนี่สวยเลย ครับสภาพไม้ยังแน่นๆครับเกิดท่านใดสนใจ ครับใบละแปดร้อยบาท <coughs> ใบละแปดร้อยบาทท่านใดสนใจก็ทักแชทมาเด้อ <coughs> มีทั้งหมดหกใบ อ่ะ มาดูมอนิเตอร์
เดียวกันปะเนี่ย
มอนิเตอร์ ด้านในก็จะประมาณนี้เลยใส่แปดคูณแปด สิบห้านิ้ว <coughs> เป็นงานตะแกรง ฟิลเตอร์มีฟิลเตอร์ให้พร้อม อ่า มีหกใบเด้อ ตัวนี้สวยหน่อยจะเป็นงานตะแกรงปั๊ม เป็นงานตะแกรงปั๊มสวยสวยเลย ตัวนี้ เดี๋ยวผมดูให้ว่ามันมีเบ้าเสียบขามอนิเตอร์ตัวนี้ ตัวนี้ไม่มีไม่มีเด้อไปเจาะใส่เอา เป็นงานตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์สิบห้านิ้วปากแปดคูณแปด <coughs> ตัวนี้ให้ใบละเก้าร้อยบาท ตัวนี้ให้ใบละแปดร้อยบาทเอา ใบละเก้าร้อยบาทกับใบละแปดร้อยบาท ส่วนตัวล่าง โอ้ตัวนี้เบียดกี่นิ้วนี่ลืม อ๋อสิบแปดนิ้ว สิบแปดนิ้วบานๆเด้อ ไม้ดีไม่มีผุไม้ดีไม่มีผุแต่ว่าสภาพอาจจะครึหน่อย ก็ ท่านใดหาใช้เด้อเป็นกระแทกข้าง ไม้ดีแค่ว่ามันมันมันเปื้อนฝุ่นเปื้อนอะไรเฉยๆครับไม้ยี่สิบมิลเต็ม เสียงดีตัวนี้ใบละ ให้พิเศษใบละห้าร้อยบาท <coughs> ไอ ใบละห้าร้อยบาทเด้อ อ่ะมาดูเสียงกลาง เดือดนาย sound system <coughs> ตัวนี้จะเป็นตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์ แหลมก็เป็นแปดคูณแปดได้ครับเป็นสิบสองนิ้วด้านหลังสวยมีมือจับมีเพลทหลังให้พร้อม ครับแล้วก็จะมี คันแขวนให้หนึ่งชุดราคานี้เป็นราคาตู้เปล่าเด้อครับทั้งหมดนี้ให้อยู่ สองพันห้าร้อย บาท ให้เฟรมตู้สองใบพร้อมชุดแขวน อ่า สองพันห้าร้อย บาทท่านใดสนใจก็ทักมานะ ตัวนี้ เจ แฟด ไม้แท้ กว้างหนึ่งสองสองสูงหกแปดลึกหกสิบเอ็ด ไม่มีราคาเด้อนี่ติดต่อลำโพงแบบเฉยๆ <coughs> อาจจะมีลอกๆนิดๆหน่อยๆไปเก็บงานเอาครับใบละหกร้อยบาท หกร้อยบาทอ่ะมาดู ตัวนี้ เป็นตู้บริษัทนะแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นค่ายไหน นี่ดู ดูชุดแขวนเขาแข็งแรงมากแน่นหนาด้านหลังก็จะเป็นชุดแขวนโรงงานหมดเลยนะครับปากก็จะเป็นปาก อ่า เขาเรียกปาก พลาสติกหรือเปล่านะตัวนี้ผมไม่แน่ใจนะ ให้ไปพร้อมปากเลย <coughs> เป็นสิบสองนิ้ว หน้าก็จะเป็นตะแกรงรูกลมมีฟิลเตอร์ให้ ด้านหลังมี plate ให้ plate ต่อพร้อม ครับก็มีเป็นชุดแขวนให้ ตัวนี้ได้อยู่ใบละ หนึ่งพัน บาท ราคานี้คุ้มมากเลย ใบละ หนึ่งพัน บาท ครับ ใครได้ไปนี่คุ้มครับได้ปากไปด้วยตูดก็จะใส่เป็นห้าหนึ่งศูนย์หรือเจ็ดห้าศูนย์ก็ได้ครับ ใบละ หนึ่งพัน บาทอ่ะราคานี้เลย อ่าเทอร์โบ ไม้ปลากว้างห้าสิบหกสูงเจ็ดสิบสองลึกแปดสิบตัวนี้ของ เอ็น จี Pro มีสองใบ อ่าให้ใบละแปดร้อยบาทไปอ่ะ <coughs> กลาง ตัวนี้จะเป็นของอ่า อ่า เดี๋ยวดูก่อนจำไม่ได้ อ๋อของอาจารย์อีท ครับเป็นฮอนโหลดไม้เด้อฮอนโหลด ของอาจารย์อีทตัวนี้ใส่ปากแปดคูณแปดหรือเก้าคูณเก้าหรือใครอันนี้เจ้าของเดิมก็ใส่จรวดไว้ใส่ใส่ไอ้แหลมจรวดไว้ ก็ ใครจะไม่ใส่ก็ถอดตัวนี้ออกใส่เป็นแปดคูณแปด เก้าคูณเก้าได้เลย ครับ ข้างหน้าจะมีเป็นตะแกรงเหล็กให้ประมาณนี้ ท่านใดสนใจเอาไปเก็บงานเด้อ ก็ให้ใบละ อ่า อ่ะให้ใบละหกร้อยบาทไปอ่ะราคานี้เลยบ้านๆนี้แหละ ครับไหม พวกกล่องตัวนี้ลืมวัดให้ นี่ใครหาพวกแอมพวกประดิษฐ์เจริญพวก แอมประกอบตัวใหญ่ๆหน่อยครับเพราะว่า <coughs> อย่าเอาไปใส่กล่องเด้อ มีสองกล่อง ให้ตัวละเจ็ดร้อยบาทไปเอา แรกตัวละสองร้อยแรกนี้สองร้อยเด้ออันนี้ตัวละเจ็ดร้อยบาทมีสองกล่อง ครับมา รถเข็น รถเข็นล็อตนี้มีมาทั้งล้ออ่ะมีมาทั้งล้อดิ จะเป็นล้อสองล้อเล็กกับล้อใหญ่ อ่ะเดี๋ยวผมแจ้งราคาก่อนเด้อ เอาเป็น <coughs> ล้อใหญ่ ล้อใหญ่ขอตัวละพัน ล้อเล็ก ตัวละแปดร้อย ล้อเล็กมีตัวล็อกล้อทุกตัวตัวละแปดร้อยบาทพร้อมใช้งานเลยมีหลายตัวนะครับท่านใดจะหาไปใช้งานตัวละแปดร้อยบาทในราคานี้เลย ซื้อตามท้องตลาดไม่ต่ำกว่าพันสี่พันสองพันสามพันสี่อ่ะครับ แล้วแต่ยี่ห้ออันนี้สวยนะเพราะว่ามันเป็นของช่างนิวนี่ มีงานเป็นงาน ซี เอ็น ซี สวย ครับ ดอก สิบสองนิ้ว นี่ น่าจะเป็นพวก National พวกกระโทนอะไรแต่ว่าลูกค้ายกกระดาษยกอะไรมาหมดแล้ว ตัวละสามร้อยห้าสิบบาทเอาราคานี้เลยสามร้อยห้าสิบบาท บี เอ็ม นี่สวยๆเลย มีเดิมอยู่สามนะ พวกนี้จะเป็นดอกซ่อม แต่ใช้งานปกติ ดอกซ่อม อ่าดอกซ่อมดอกละพันเอา ตัวเดิมมันก็เดิมนะ สวยอยู่ เดิมตัวละพันสองอะราคานี้เลยราคาไม่แรง ตัวละพันสอง ห้านิ้วเด้ออันนี้ นี่ มีอยู่สองตัว สองร้อยเอส สวยๆสองร้อยเอสขอตัวละเก้าร้อยบาท เดิมๆเลย จอร้อยเอสสิบสองนิ้วส่วนตัวนี้จะเป็นกิฟ เดิมๆนะยังไม่เคยซ่อม อันนี้ก็เดิม อันนี้ก็เดิม ให้ดูดอกเลย เดิมสามซ่อมเออเดิมสามเสียหนึ่ง อ่า ราคา สี่ดอกเนี่ยอันนี้เอาไปเก็บงานเอาเด้อ ครับก็ เอาเป็นดอกละสี่ดอกเนี่ยขอ สองพันสี่ร้อย บาทอ่ะ ตัวใช้งานปกติเดิมเนี่ยตัวละเจ็ดร้อยอันนี้ก็ตัวละสองร้อยไปอ่ะ <coughs> ราคานี้เลย คราวนี้ จะเป็นตัวอินทนนท์พันสองร้อยวัตต์นี่ตัวนี้เลย สวยๆนะ เดิม มีสามมีหมวกหลุดอันหนึ่งนะแต่น่าจะไว้ลืมอ่ะตัวเนี้ยครับหมวกหลุดหนึ่งครับก็ ตัวเดิมพันแปดตัวตัวหมวกหลุดพันห้าราคานี้เลย ครับอ่ะ มาดูตัวนี้ นี่ อี สามร้อย สิบห้านิ้ว อี สามร้อย เอส มีสี่ดอก <coughs> มีสี่ดอก สวยๆนะ ตัวนี้ขอดอกละ พันสองไปเดิมๆอยู่นะนี่ ดอกละพันสอง ครับ ดอกละพันสองอ่ะท่านใดสนใจแรก สาม ยู เอ้ย สี่ ยู ลึกสิบเก้า สี่ ยู ลึกสิบเก้าตัวนี้ขอพัน อ่าพันหกร้อยไปอ่ะ ถังตัวละสี่ร้อย แหลมคราวนี้ อ่าตัวละสามร้อยห้าสิบ แหลม ตัวนี้น่าจะเป็นของ ดินยี่ห้อ ไม่ใช่ เค ที เอช ก็เอ้ยไม่ใช่ เค ที เอช E อาร์ ซี เอฟ ตัวละแปดร้อยบาท P ตัวละสี่ร้อยบาท ประมาณนั้นเลย พวกนี้ก็จุกจิกเข้าไปอันนี้ใครหาตัวเดียวเด้อ สี่ร้อยบาทห้าหนึ่งศูนย์ อ่ะมาดูดอกต่อ <coughs> คราวนี้ตัวนี้ สวยๆเลยฝุ่นนิดนึงช่วงนี้จะเข้าหน้าหนาวแล้วมัน ลมมันฝุ่น เดิมๆ เดิมๆเด้อมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกดอกเจ็ดแปดแปดดอก ดอกละพันสามร้อยห้าสิบบาทอ่ะพันสองร้อยบาทเด้อนี่พันสองร้อยบาท ดอกละหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาท แล้วก็จะมีเป็น เอ็ม เอส นี่ ศูนย์เจ็ด ตัวนี้ อ่า อ่ะดอกละเก้าร้อย ตัวนี้น่าจะเดิมๆครับส่วนตัวนี้เป็นศูนย์เจ็ดเหมือนกัน แต่ดอกยกกระดาษยกอะไรมาใหม่ตัวนี้สวยเลย นี่ หน้ากระดาษสวยครับ ตัวนี้แน่นๆไม่มีเบียดสักดอก ดอกละแปดร้อยบาทไปเอา ไอ เอ็ม เอฟ กับ Pro Euro ตัวนี้ก็ดอกละแปดร้อยบาทเอาให้ราคาเท่ากันไปเลย ครับ ก็ มีตรงไหนอีกไหม ตู้อันนี้ตู้นี้ ใครที่หา บี พันสิบห้า ครับตัวนี้จะเป็นไม้ป่าเด้ ก็มีมาแล้วมีเข้ามาเรื่อยๆอยู่ ใบละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ใบละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเทอร์โบสิบห้านิ้ว ดับเบิลยู เอส ไม้ป่าเหมือนกันงานซีระเบิดก็ใบละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทแล้วก็จะมีของช่างน็อต ก็ ตัวนี้กว้างสี่สิบห้าสูงแปดสิบลึกหกสิบห้าตัวนี้ช่างน็อต บี วี เหลือหกใบครับท่านใดสนใจ อ่าอุปกรณ์อื่นๆคลิปนี้น่าจะยังน่าจะประมาณนี้แหละ <coughs> ท่านใดสนใจตัวไหนก็ทักมาสอบถามได้ครับศูนย์ แปด สอง หก เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด เจ็ดครับก็อย่างที่ผมแจ้งท่านใดมีไลน์เก่าผมแล้วก็ทักมาหาผมนี่ผมไม่เคยได้อ่านได้ตอบเลยรบกวนแอดไลน์เบอร์ที่ผมแจ้งอีกรอบหนึ่งให้ระบบมันรันอีกรอบหนึ่งเนาะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรน่าน่าจะไปแล้วล่ะครับสวัสดีครับ